เรื่องมันยังไงกันแน่ ที่บอกว่าตามหามันมานาน เพิ่งรู้ว่ามาหลบอยู่ที่นี่ เท่าที่ฉันรู้ ตาจันเป็นคนบ้านนี้ ฉันจำความได้ก็เห็นแกเป็นเจ้าพิธี มีแต่คนเคารพนับถืออยู่แล้ว ถึงพ่อกับแม่ฉัน ถามไปก็เหมือนกัน
ตอนนี้พรานดำรู้ความลับของมันแล้ว คนที่อยู่ในอันตรายไม่ใช่ใคร จำปีเมียรักและลูกสาวชบา
งั้นหรือ ถ้าอย่างงั้นข้าถามหน่อย ไอ้ความทรงจำของเอ็งที่ว่าเห็นมันมาตั้งแต่จำความได้นั้น มีตรงไหนบ้างที่เปลี่ยนไป แกงอมยังไงก็อยู่อย่างนั้นถูกต้องหรือเปล่า
ตาสันถาม พรานดำไม่ตอบในทันที เขากำลังใช้ความคิด นึกย้อนไปว่าจริงอย่างที่อีกฝ่ายพูดไหม นึกแล้วก็ถึงกับสะดุ้ง เพราะมันเป็นความจริงดังนั้น ตาจันในวันนี้และตาจันในวันวาน ตั้งแต่สมัยที่พรานดำยังเป็นเด็กแก้ผ้าเล่นน้ำ เขาไม่เปลี่ยนไปเลย
จริงอย่างที่ข้าบอกใช่ไหมล่ะ นั่นเพราะอำนาจของพรายสมิงที่สิงสู่อยู่ในตัวมัน แบบเดียวกับที่ข้ามี
นั่นทำเอาพรานดำขาสั่น หากเข้าใจไม่ผิด ตาจันเป็นสมิงมานานแล้ว และตัวตาสันเองก็ใช่เช่นกันหรือไม่ แล้วแบบนี้จะให้ไว้ใจได้อย่างไร ในเมื่อรู้ทั้งรู้ว่าคนที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นปีศาจเหมือนกัน แล้วไอ้หนุ่มการนี่ล่ะ เป็นสมิงกับเขาด้วยหรือเปล่า
อย่าห่วงเลยพี่ดำ ครูสันเป็นสมิง เพราะมนต์เคลือบตัวที่เรียนมาจากครูผู้เฒ่า เขาสอนให้เพื่อใช้สำหรับป้องกันตัว เมื่อยามเข้าตาจนจริงๆ
ไปเถอะวะ ชักช้าจริง ข้าจะล่วงหน้าไปก่อนก็แล้วกัน
อยู่ๆตาสันก็สะบดลั่น เพราะพรานดำไม่นำทาง พร้อมกันนั้น แกก็สับเท้านำหน้าและกายร่างเป็นเสือโคร่งใหญ่ กระโจนพรวดหายไปอย่างรวดเร็ว พรานดำไม่รู้จะจัดการกับความรู้สึกของตนในขนาดนั้นแบบใดดี ก็ได้การพรานหนุ่มช่วยย้ำว่านึกถึงหน้าลูกเมียเขาไว้ กำลังใจจะทำให้เราทำอะไรต่อมิอะไรได้ให้ดีขึ้นอย่างน่าประหลาดขณะเดียวกันการก็เล่าให้ฟังถึงอดีตของตาจันและตาสัน ซึ่งแต่ก่อนแต่เก่าเคยเป็นศิษย์ร่วมสำนัก ทว่าสุดท้ายกลับกลายเป็นศัตรูที่ต้องตามล้างตามเช็ด ตาจันมีอายุมากกว่าตาสันร่วม10 ปี เป็นศิษย์ผู้พี่ที่ครูผู้เฒ่ารักและไว้ใจ อยากได้วิชาแบบไหนแขนงใด ครูผู้เฒ่าเป็นสอนให้ไม่บ่ายเบี่ยง ต่อเมื่อตาสันเข้ามากราบขอเป็นศิษย์นั่นละตาจันจึงเริ่มมีอาการเปลี่ยนไป เกลียดขี้หน้าตาสันเข้าใส่ และแสดงออกอย่างออกหน้าไม่คิดปิดบัง เหตุผลง่ายๆคือตาสันนั้นหัวไวเรียนรู้เร็วกว่านั่นเอง ทั้งคู่ร่ำเรียนวิชาอยู่กับครูผู้เฒ่าในถ้ำแห่งหนึ่งบนภูเขาควาย กระทั่งทุกตำราสรรพวิชาที่จะสอนให้นั้นแทบหมดสิ้นไส้หมดสิ้นพุงจะเหลือก็เพียงแค่อย่างเดียวคือวิชาสมิงแปงวิชาสูงซึ่งส่วนใหญ่แล้วผู้ใช้จะเป็นผู้ทรงศีลไม่ก็ผ่านชำนาญอาคมที่มีจิตใจเข้มแข็งเมื่อยามต้องการความสงบก็มักจะไล่คาถาเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นเสือโคร่งและเที่ยวท่องไปตามป่าเขาลำเนาลึกได้สถานที่อันเหมาะแก่การทำสมาธิเมื่อใดก็คืนล่างและนั่งบำเพ็ญเพียงเมื่อนั้น หรือบางรายซึ่งเป็นพรานมักจะใช้วิชานี้แปลงตัวเป็นเสือเพื่อล่ากรณีที่ปืนผาหน้าไม้ไม่สามารถล้มสัตว์ได้ซึ่งนั่นก็เบียดเบียนเพียงสัตว์ที่จะนำมาเป็นอาหารเป็นกรรมก็จริงแต่มนุษย์ทุกคนก็มีกรรมติดตัวอยู่แล้วขอเพียงชีวิตที่ฝังเขี้ยวเพื่อสังหารไม่ใช่มนุษย์ด้วยกันเท่านั้นก็เป็นพอ วิชานี้ครูผู้เฒ่าช่างใจที่จะสอนให้ทั้งคู่เนื่องจากมันเป็นวิชาที่ร้อน เมื่อเรียนจนสำเร็จหากจิตใจไม่แข็งแกร่งพอความกระหายหิวในการฆ่าจะบังคับให้ผู้ใช้ไล่ล่าเชกเช่นสันดานของเสือโคร่งพึงกระทำหากแต่การล่าที่ว่านั้นมันจะไม่เต็มอิ่มหรือพอใจหากเลือดเนื้อที่เกินกินเข้าไปเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์ ทว่าคนเป็นครูบาอาจารย์ย่อมถือคำสัตย์เป็นที่ตั้งในเมื่อรับปากว่าจะสอนทุกอย่างให้โดยไม่ปิดบังก็จำเป็นต้องสอนให้อย่างไม่มีทางเลือกแต่ก่อนหน้านั้นครูผู้เฒ่ามีวิธีชำระจิตใจซึ่งสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยต้นวิชาบ่อน้ำลึกระดับอกเย็นเฉียบคือสถานที่ในการขัดเกลาและชำระล้างให้จิตด้านมืดถูกขจัดจนหมด แต่ใครเล่าจะรู้ว่าตาจันมีจิตมารอันร้ายกาจถึงขนาดหลอกมนตาที่ลายใส่บ่อน้ำได้3 วัน 3 คืนทั้งคู่นั่งหลับตาทำสมาธิอยู่ในบ่อน้ำนั้นเมื่อผ่านไปได้โดยดีไม่มีสิ่งผิดสังเกตนั่นละครูผู้เฒ่าจึงสอนวิชาสมิงแปลงให้และยังกำกับย้ำชัดว่าอย่ากินเนื้อมนุษย์เป็นอันเด็ดขาด เพราะหากพลาดพลั้งไปเพียงครั้งลิ้มรสเลือดเนื้อเข้าปากแม้แต่ข้อนิ้วเดียววิชาสมิงแปลงจะกลายเป็นพลายสมิงในทันที และผู้ใช้จะกลายเป็นอมนุษย์เต็มตัว เก่าคือเมื่อยามปกติที่ไม่หิวกระหายก็ไม่ต่างจากคนทั่วไปไม่มีใครมองออก แต่ต่อเมื่อยามค่ำคืนมาเยือนร่างจะกลายเป็นเสือใหญ่แรงกระหายในข่าวเลือดจะครอบงำจนแทบคลั่งออกไล่ล่าฆ่ามนุษย์เพื่อประทังชีวิตและสนองความอยาก อีกอย่างหนึ่งซึ่งอาจจะมองเป็นข้อดีหรือข้อเสียก็สุดแท้แต่คนคือวิชาสมิงแปงมีผลให้ร่างกายและหัวใจมีอายุยืนยาวขึ้นจริงอยู่เองที่อาจจะชราลงแต่ทว่าอายุจะถูกหยุดเอาไว้ที่80 ปีเท่านั้น หลังจากนั้นจะผ่านไปกี่ร้อยกี่ปีก็ไม่มีทางแก่ลงไปได้อีกเรียกว่าเป็นอมตะไกลๆนั่นเอง
ถ้าอย่างนั้น ป่านนี้คงมีแต่คนเป็นอมตะเกลื่อนไปหมดหรือ
ก็ทำมันเรียนสำเร็จง่ายๆแล้วก็นะพี่ดำ น้อยในน้อยเชียวล่ะคนที่จะเรียนสำเร็จ ส่วนมากจะธาตุแตก และกลายเป็นมารร้ายไปเสียก่อน ก็ไอ้สมิงที่มีอยู่เกลื่อนป่านั่นแหละ
นี่ตกลง สมิงมีอยู่จริงหรอกหรือ ผีสางนางพรายก็ด้วย
จังหวะนั้นเองก็มีปรากฏเงาตะคุ่มของใครคนหนึ่งเดินโซซัดโซเซออกมาจากพุ่มหนามข้างหน้าพร้อมเสียงครวญครางประหนึ่งกำลังบาดเจ็บแสนสาหัส
พี่ดำช่วยฉันด้วย ฉันเจ็บเหลือเกิน
เสียงนั้นทำเอาพรานดำสะดุ้งโหยงใจหายจำปีไม่ใช่หรือนั่นในสภาพสะบักสะบอมเสื้อผ้าฉีกขาดเนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือด
จำปี
นั่นคือคำเดียวที่พรานดำโพ่งออกมาขณะเดียวกันก็ทำท่าทางจะเข้าไปหา ทว่าการมีประสบการณ์ด้านนี้มาไม่น้อยก็ได้ขัดขาพรานดำล้มคว่ำตวัดปืนตนเองให้ขึ้นยิงโดยไม่ต้องเล็งให้เสียเวลา เสียงปืนแผดดังลั่นร่างนั้นก็ได้หายไป
บทเรียน ที่ครูสันสอนฉันอยู่เสมอนะพี่ดำ จะสู้กับไอ้ตัวพวกนี้ จิตใจต้องตั้งมั่น มันสังเกตเอาไว้ คิดดูสิ เมียพี่จะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ก็จริงอย่างที่การว่ามันเป็นบทเรียนที่พรานต่างบอกกันต่อรุ่นสู่รุ่นสมิงหลายพายชั่วมักมีกลวิธีในการหลอกล่อพรานให้กลายเป็นเหยื่อของมันหนึ่งในนั้นคือการแปลงเป็นคนรู้จัก ทว่าพรานดำไม่เคยเชื่อถือเรื่องพวกนี้จึงมองข้ามที่สุดก็กลายเป็นลืมเลือนไป หากครั้งนี้ไม่ได้การช่วยเอาไว้ตนคงตายไปแล้ว
ทำไมเอ็งทำหน้าไม่สู้ดีแบบนั้นเล่า
การถอนหายใจแสดงอาการเกินไม่เข้าคายไม่ออก
เมียที่พี่เห็นนั่นน่ะ อาจเป็นพราย หรือผีหาซาตานตนไหนที่เป็นสมุนของสมิงแปลงกายมาหลอกก็ได้ แต่เลือดกองนั้นเป็นของจริง
พร้อมกันกับที่พรานหนุ่มรุ่นน้องที่มีประสบการณ์บอกเสียงเขียดพรานดำมองไปยังจุดและเห็นเป็นเช่นนั้นกลางดานมีเลือดสดๆกองโตสะท้อนแสงเห็นได้ชัดเลือดใครเลือดอะไรพรานดำอยากค้นหาคำตอบให้ได้ในเดี๋ยวนั้น
เอาเถอะ รีบไปที่บ้านพี่กัน ก่อนที่มันจะสาย แล้วเรื่องร้ายที่เราไม่อยากให้เกิด มันจะเกิดขึ้นจริงๆ
ทั้งคู่เร่งฝีเท้าฝ่าความมืดไปได้เพียงอึดใจเดียวเสียงสัตว์ใหญ่สู้กันก็สั่นลั่นขึ้นเบื้องหน้าเสือโคร่งใหญ่สองตัวกำลังฟัดกันอย่างเอาเป็นเอาตาย ตัวหนึ่งขนสีขาวคาดดำอีกตนขนสีเหลืองเข้ม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทั้งคู่คือร่างเสือแปงของตาจันและตาสันศิษย์พี่ศิษย์น้องจากสำนักเดียวกัน หลักฐานคือในตาแดงวาวประหนึ่งมีถ่านไฟระอุอยู่ภายในเสือสีเหลืองตะปบจนตัวสีขาวหน้าหันหมุนคว้างทั้งตัวเสียงอุ้มเท้าและเสียงกรงเล็บปะทะดังลั่น แต่แล้วอีกฝ่ายก็แก้ทางด้วยการหันมาตะปบกลับเช่นกัน และความรุนแรงก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลย ทั้งคู่กล่าวคือสมิงแปลงทั้งสองตนสู้กันอย่างดุเดือดอยู่อึดใจใหญ่ฝุ่นกระจายฟุ้งไปทั่วบริเวณ กระทั่งต่างฝ่ายต่างเหนื่อยจึงพะออกจากกันเดินวนไปรอบๆโดยไม่ยอมพลาดท่าหรือเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้เปรียบ อึดใจใหญ่ที่ความกดดันแผ่ซ่านปกคลุมไปทั่วบริเวณสองสมิงยังคงรอดูท่าทางอีกฝ่าย สองพรานเองก็ไม่กล้าขยับไปไหนด้วยกลัวจะเป็นการหันเหความสนใจและกลายเป็นทำให้ตาสันพลาดท่าไปเสีย และแล้วยกที่สองก็เริ่มขึ้น ทั้งคู่ต่างกายร่างเป็นอสุรกายตัวอื่นร่างกายกำยำรวม3 เมตรหรืออาจจะมากกว่าและจึงพุ่งเข้าประลองกำลังด้วยการประสานมือขานกันไปขานกันมาผัดกันได้ผัดกันเสียมีโอกาสก็กางกรงเล็บตะปบอีกฝ่ายเป็นอยู่แบบนั้นก็อึดใจจนกินข้าวเลือดคุ้งเตะจมูกสองพรานหนุ่มที่ได้แต่ยืนดูทำอะไรไม่ถูก และแล้วก็เป็นอีกครั้งที่สมิงตาจันจำเป็นต้องหนีเพราะสู้ไม่ไหวสมิงตาสันหันมาร้องบอกอีกเสียงห้าวกล่าวตามวิสัยผู้ที่อยู่ในสภาวะอมนุษย์
ไปที่หมู่บ้านก่อนเลยข้าจะตามมันไปเอง
เหมือนกับระยะทางและการเวลาเล่นตลกทั้งที่ก่อนหน้านี้วิ่งกันขาแทบหลุดทว่าหลังจากได้เห็นสองสมิงสู้กันเอาเป็นเอาตายพรานดำและไอ้การกลับมาถึงหมู่บ้านในอีกไม่กี่อึดใจต่อมาเท่านั้น อาจเป็นด้วยภาพอันน่าสยดสยองเมื่อคิดถึงว่าหากสมิงร้ายตาจันกลับมาถึงหมู่บ้านก่อนแล้วคิดปิดปากพรานดำและครอบครัวด้วยการสังหารลูกเมียจำปีและชบาซึ่งต่างก็ร่างผอมบางจะไปเหลืออะไร
บ้านพี่ไปทางไหน
พรานดำไม่ตอบแต่เปลี่ยนเป็นวิ่งนำทางแทน และแล้วอีกไม่กี่อึดใจต่อมาเรี่ยวแรงและความกล้าอีกทั้งความหวังของพรานดำกลับมาลายหายไป เมื่อเห็นสภาพบ้านหลังน้อยพังยับเยินเช่นเดียวกันอีกหลายหลังในละแวกเดียวกันซ้ำในหมู่บ้านยังมืดสนิทเงียบกริบวังเวงพระหนึ่งไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่กันเลยสักคน
เรามาไม่ทัน ได้ยังไง
พรานดำละล้ำละลักถามออกมาโดยไม่ต้องการคำตอบและไอ้การไปสำรวจที่เกิดเหตุจนทั่วบอกความจริงอันโหดร้ายด้วยน้ำเสียงเครียดเขม็งถึงอย่างนั้นช่วงท้ายก็พอจะมีข่าวดีให้ใจชื้นขึ้นอยู่บ้างแม้จะยังไม่มั่นใจก็ตาม
ใช่แล้ว เรามาไม่ทัน แต่ทุกอย่างที่เห็นเกิดจากฝีมือสมิงตัวอื่น และไม่ใช่ตัวเดียวซะด้วย
อะไรนะ
พรานดำโพงออกมาไม่อยากเชื่อหูตัวเองสมิงมีมากกว่าหนึ่งตัวงั้นเหรอด้วยพื้นเพความเชื่อและประสบการณ์ที่ต่างกันการอธิบายให้พรานดำรู้และเข้าใจจำเป็นต้องใช้อย่างอื่นมากกว่าความพูด การชี้ให้ดูรอยเท้าที่เกินพื้นปะปนไปกับรอยเท้าของมนุษย์ทั่วลาน มองเพียงปราดเดียวสัญชาตญาณพรานก็สามารถระบุได้ว่าเป็นรอยเท้าเสือหากแต่มันแปลกไปจากเสือทั่วไป
มันมี5 นิ้ว รอยเท้าเสือพวกนี้มี5 นิ้ว และยังมีขนาดไม่เท่ากันอีกต่างหาก นู่น ดูรอยโน้น ใหญ่กว่ารอยนี้ร่วมครึ่งฝ่ามือ
อีกอย่างหนึ่งนะพี่ดำ มันอาจเป็นการให้ความหวังลมๆแล้งๆกับพี่ก็ได้ แต่ฉัน ไอ้ก้านบ้านห้วยปราบคนนี้ ไม่เคยพูดปด เห็นยังไงก็ว่าไปตามนั้น แม้บ้านทุกหลังจะพังยับ แต่ฉันไม่เห็นคราบเลือดเลยจนนิดเดียว
จริงดังนั้นเมื่อสลัดเอาความตระหนกตกใจออกแล้วพรานดำจึงเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่บ้านแทบทุกหลังพังยับไร้วี่แววสิ่งมีชีวิตเป็นความจริง แต่ก็ไม่มีร่องรอยคราบเลือดหรือเศษเนื้อให้เห็นเลยสักนิดเดียวนั่นตีความได้หลายอย่างหากไม่ใช่ทุกคนถูกจับไปก็อาจเป็นเพราะทุกคนหนีได้ทันเพราะมีคนมาเตือนเท่านั้น
ใคร นั่นใคร คนหรือผี บอกมา ไม่อย่างนั้น พ่อจะยิงให้ไส้แตก
เสียงดังมาจากซากบ้านหนึ่งไม่ไกลนักพรานดำจำได้นั่นบ้านของตาแชมชายชราที่คุ้นเคยกันดีทั้งคู่เข้าไปลากแกออกมาจากซากปรักหักพังเมื่อเห็นว่าเป็นใครคำถามแรกเล่นเอาพรานดำตีหน้าชงน
ไอ้ดำ เอ็งไปทำอะไรมา
หมายความว่ายังไง ทำไมถามฉันแบบนั้นล่ะลุง
ตาแช่มผลักพรานดำประหนึ่งกึ่งโกรธกันมาแต่ชาติปางก่อนไม่พอยังเอาท่อนไม้ไม่ก็หินที่หาได้ทั้งฟาดทั้งปาใส่พรานดำจนต้องหลบกันชุลมุนการเห็นท่าไม่ดีจึงปลีเข้าไปขวางทางพ่นคาถาณจังงางใส่เพียงพรวดเดียวเท่านั้นตาแช่มผัดสลบลงไปในบัดดล
เอาละ ทีนี้ บอกสิ่งที่ลุงรู้มา
การพูดกับลุงแช่มเหมือนกับเป็นผู้ใหญ่กล่อมเด็กลุงแช่มดวงตาเหม่อลอยราวกับกำลังละเมออยู่ในภวังค์เคลิ้มฝันแกจึงเล่าให้ฟังว่าเมื่อหัวค่ำที่ผ่านมาลูกศิษย์ของตาจันซึ่งเป็นชายฉกรรจ์หลายคนเที่ยวป่าวประกาศไปทั่วหมู่บ้านพรานดำลบหลู่เจ้าพ่อพลายดำจนทำให้ท่านโกรธและจะส่งบริวารมาจัดการบ้านไผ่ดำให้สิ้นซากให้ชาวบ้านทุกคนอพยพจากบ้านไปรวมกันยังถ้ำใหญ่หลังบ้านตาจันที่นั่นเป็นเขตอาคมที่แข็งแกร่งแน่นหนาไม่มีทั้งปีศาจและเทพเทวาใดๆสามารถผ่านเข้าไปได้ เมื่อถึงกำหนดเวลาตาจันจะกลับมาเพื่อตัดสินว่าความผิดของพรานดำหรือหากในหมู่บ้านมีคนกล้าสามารถจัดการกับพรานดำได้ก่อนก็เป็นการดีแล้วหลังจากนั้นไม่นานทั้งหมู่บ้านก็พังยับจากปีศาจที่ดูจะเป็นคนก็ไม่ใช่เป็นสัตว์ก็ไม่เชิง พวกมันรื้อค้นพังบ้านทุกหลังอย่างบ้าคลั่งแล้วจึงจากไป แต่ตัวลุงแช่มไม่ได้หนีไปไหนเพราะไม่เชื่อถือเรื่องเจ้าพ่อพายดำอยู่แล้วสุดท้ายก็ติดอยู่ในซากเพราะบ้านพังคือลงมาแต่กลัวปีศาจร้ายที่เพิ่งได้เห็นแก่ตาเป็นครั้งแรกจึงไม่กล้าส่งเสียง แม้เหน็บจะกินทั้งหลังและก้นจนเจ็บยิบๆก็ตามบอกเพียงเท่านี้ลุงแช่มก็เงียบไป
เวรกรรม มันมีพวกด้วยงั้นหรือ
เวรกว่านั้น มันต้อนคนทั้งหมู่บ้านไปไว้ในที่เดียว
ไม่ต้องถามกันให้มากความแล้วว่าจะเอาอย่างไรต่อทั้งการและพรานดำมุ่งหน้าไปยังบ้านตาจันเพื่อพาทุกคนออกมาจากคุกสำหรับขังอาหารที่มันลวงว่าเป็นสถานที่ปลอดภัยส่วนสมิงหลายตัวพ่อก็ให้ตาสันจัดการไปก็แล้วกัน หากมันง่ายแบบนั้นคงดีไม่น้อย เพียงประเดี๋ยวเดียวที่พระจากลุงแช่มมาเบื้องหน้าทั้งคู่ก็ปรากฏชาวบ้านกลุ่มหนึ่งซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นชายฉกรรจ์อาวุธครบมือ บางคนเป็นพรานบางคนเป็นชาวบ้านธรรมดาทั่วไป
การ ขอถามแบบโง่ๆเลยนะ มีคาถากันกระสุนไหม เอาแบบสอนทีเดียวแล้วใช้ได้เลยอ่ะ ขอสักบทเถอะวะ สั้นๆ ง่ายๆอ่ะ
การหันควักไปมองอีกฝ่ายทำท่าทางจะถามว่านี่กำลังจะกวนตีนกันอยู่หรือเปล่า หน้าสิวหน้าขวัญยังจะมาล้อเล่นคาถาอะไรจะบอกกล่าวกันแล้วใช้ง่ายได้ปานนั้นเมื่อเห็นแววตาจริงจังของพรานดำก็อดบอกไปไม่ได้ทั้งที่ใจก็รู้อยู่ว่ามันเป็นเพียงลมปากคนไม่เคยร่ำเรียนวิชาอาคม แต่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นพรานดำจำได้หมดและท่องได้ไม่ผิดสักอักขระเดียว
อุดทัง อัตโท อุด มหา อุด
เพราะมัวแต่พนมมือหลับตาท่องคาถาอาคมหนึ่งในชาวบ้านซึ่งเป็นพรานสาดกระสุนใส่หนึ่งนัดปะทะเข้าล่องช่องว่างระหว่างกระดูกไหปลาร้าอย่างแม่นยำแรงปะทะดีดให้พรานดำหงายท้องพึ่งทันที
นั่นไงกูว่าแล้ว
การอุทานลั่นเมื่อคาดไว้แล้วว่าคาถาใดๆก็ไม่สามารถทำงานได้ หากพรานดำไม่ใช่คนที่เคยร่ำเรียนมาแต่ทว่าเจ้าตัวก็ต้องตกตะลึงตาค้างเมื่อผู้ถูกยิงกับพลิกตัวไอโคกโคกถามด้วยความเคืองว่าทำไมจึงไม่บอกว่ามันเจ็บขนาดนี้
นี่พี่ไม่เป็นอะไรเลยหรือ
ไม่เป็นหาอะไรล่ะ ดูหน่อยสิว่า คอกูทะลุไปแล้วหรือยัง
การตรวจดูแล้วก็เห็นเป็นเพียงรอยช้ำแดงอมม่วงเท่านั้น หากไม่ใช่ดินขับที่อัดอยู่ในกระสุนน้อยเกินไปก็เป็นเพราะหนังของพรานดำทนทานขึ้นมาด้วยคาถาที่เพิ่งใช้ไปครั้งแรก จังหวะนั้นเสียงปืนและการตะโกนร้องบอกกันว่าคนร้ายที่ทำให้หมู่บ้านชิบหายโผล่มาแล้ว ชาวบ้านที่แยกกันไปประจำจุดต่างๆจึงทยอยมารวมกันเกือบ10 กว่าคนและทุกคนต่างก็มีอาวุธครบมือทั้งปืนผาหน้าไม้มีดผาจอบเสียมตรงเข้ามาจากทุกทิศทุกทาง
พี่ดำ ฉันขอลองอะไรสักอย่างจะได้ไหม
มันลองหาอะไรตอนนี้วะ
พรานดำถามทำท่าทางจะลุกขึ้นสู้การชิงกดไล่ให้นั่งลงกระซิบเสียงเย็นเหยียบว่าเอาเถอะนาหากมันได้ผลพี่ดำจะตะลึงในสิ่งที่เกิดขึ้นทีเดียวเชียว ตอนนี้ขอให้หลับตาและพยายามอย่างไรก็ได้ตั้งจิตตั้งใจให้อยู่ในความสงบเอาไว้ให้ได้เท่านั้น แม้จะยังสงสัยแต่พรานดำก็ทำตาม และแล้วก็เกิดอาการราวกับตนเองลอยคว้างอยู่กลางแม่น้ำหรือท้องฟ้าที่ว่าอบอุ่นก็ไม่ใช่เย็นก็ไม่เชิงเป็นอยู่แบบนั้นอยู่ชั่วอึดใจ แล้วจึงได้สติลืมตาพอถูกเรียก อาการที่ตามมาติดๆคือปวดเมื่อยตามร่างกายไปทุกมัดกล้ามอย่างแสนสาหัสและที่ตรงนั้นมีการมีตะสันซึ่งไม่ทราบว่ากลับมารวมตัวกันตอนไหน และซากเสือโคร่ง 2-3 ตัวซึ่งสิ้นใจแน่นิ่งด้วยแผลฉกรรจ์ปนกับชาวบ้านที่นอนร้องโอดโอยแต่ยังไม่ตาย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นฮึ แล้วทำไมข้าถือปวดตัวขนาดนี้ แล้วเลือดที่เปลือตัวข้านี่มันอะไร ไอ้ก้าน เองอธิบายมาเลย เองทำอะไรกับข้า
การไม่ตอบหันไปสบตากับครูพานของตนบอกเพียงสั้นๆ
นี่ละ1 ใน 100ที่ครูตามหา ฉันไม่อยากเชื่อเลย พี่ดำแกเหมาะสมกับวิชาสมิงแปลงแน่ๆ ไม่สิ เหมาะกับทุกแขนงด้วยซ้ำ เพียงแต่ต้องฝึกฝนร่างกายให้มีความอดทนสูงกว่าเดิมเท่านั้นเอง
เหมาะสมอะไร กูไม่เอา
พรานดำปฏิเสธเสียงกล่าวหากแต่แววตาของสองครูศิษย์ที่มองมาบอกชัดว่าเขาหนีไม่พ้นเสียแล้ว
เอาละตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ เจ้าก้านมาเล่าให้ข้าฟังหมดแล้ว ไม่ต้องห่วง ทุกคนที่ถูกขังไว้ยังปลอดภัยดี ตอนไล่มันหนีไปข้าร่ายมนต์กำกับเอาไว้ มันจะกลับเข้ามาในเขตหมู่บ้านไม่ได้ แต่มันจะหาทางแน่ ตอนนี้เราพักกันก่อน หาที่ซุกหัวนอนฟื้นฟูกำลัง ตะวันตกดินเมื่อใด ค่อยลุยกันต่อ ส่วนเองเจ้าดำ หาดอกไม้ใส่จานสังกะสี กับเงินอีก5 สลึงข้าจะครอบครูให้
ปุ๊บปั๊บฉับไวจนพรานดำทำตัวไม่ถูกอยากถามเหลือเกินว่ารอให้แดดแผดจ้าแล้วบุกไปช่วยทุกคนไม่ง่ายกว่าหรือ แต่แล้วการก็อธิบายให้ฟังว่า จะกลางวันกลางคืนไม่ใช่เหตุผลในการบุกสถานะของพรานดำต่างหากเราที่เป็นปัญหา ยามนี้เขากลายเป็นคนที่จะนำหายนะมาสู่หมู่บ้านตามคำคอรหา ถามหน่อยว่าพูดอะไรไปใครเล่าจะเชื่อมีทางเดียวคือต้องจัดการกับสมิงชั่วและพวกของมันแล้วเอาหลักฐานไปให้ชาวบ้านดูเท่านั้นเขาถึงจะพ้นผิด